สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซนคาติวนนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะลูกค้าผมถ่ายเทคเดียวจบนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะลูกค้าผมได้รถมาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีและดูดฝุ่นเอามารีวิวภาพสดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะลูกค้าเดี๋ยวนี้เอาใจสายรถหรูอีกหนึ่งคันนะลูกค้าผมแจ้งก่อนนะครับ Nissan Teana มากี่คันก็หมดนะฮะแล้วที่สำคัญราคามือสองสุดเร้าใจไปเลยนะฮะลูกค้าเดี๋ยวนี้มาพบกันนะฮะกับ Nissan Teana คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะลูกค้าเป็น สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี นะฮะเป็นเครื่องยนต์ วี หก แล้วที่สำคัญนะครับลูกค้ามีสลูปหลังคาด้วย option จัดเต็มไปเลยนะฮะกับ Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV นะลูกค้ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ด้านไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับ option จัดเต็มออโต้แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะฮะพร้อมสลูปหลังคาแบบหล่อๆเลยนะฮะแล้วรถได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะลูกค้าพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะสภาพหล่อๆกับยางสภาพสวยๆไปเลยนะฮะคือผมเคาะตรงไหนนี่บางหมดนะลูกค้าคันนี้ได้เป็นสีเดิมทั้งคันนะลูกค้าครับได้เป็นสีเดิมทั้งคันนะฮะเคาะตรงไหนนี่บางเฉียบเลยนะฮะผมเปิดราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะฮะรถคันนี้เป็นปี สองพันเก้า นะฮะลูกค้า เอาไปเท่านี้พอนะออกห้างใหม่มีล้านกว่าบาทนะฮะมีล้านกลางๆนะฮะขายเท่านี้พอ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ท่วมยอดออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะลูกค้าลูกค้าต่างจังหวัดสนใจซื้อมีบริการจัดส่งฟรีโอนฟรีให้ทุกคันนะฮะให้ทุกคันนะฮะทุกคลิปผมจะพาลูกค้ามาดูตรงนี้ครับ ลูกค้าสังเกตดูนะถ้าเป็น Nissan Teana เนี่ยเขาจะมีคิ้วประตูเนี่ยเขาจะมีงานโครเมียมนะฮะแล้วจะมียางอยู่ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่ายางชั้นสองนะฮะยางยังอยู่นะลูกค้าไม่มีกรอบนะฮะยังนุ่มนะยังนุ่มยังดูดีนะถามว่าทำไมผมถึงพามาดูคิ้วประตูเพราะว่าถ้ายางมันกรอบมันแตกแสดงว่ารถคันนั้นจอดตากแดดนะลูกค้าดูคิ้วขอบประตูคิ้วหลังคานะยางยังนุ่มนะฮะคิ้วประตูคิ้วหลังคาสลูปนะฮะลูกค้าสังเกตดูนะนะฮะเนื้อยางยังนุ่มนะฮะไม่มีเปื่อยไม่มีแตกนะฮะหลังคาแก้วสลูปยังสวยนะฮะลูกค้าคิ้วยางขอบกระจกชายบนนะสังเกตดูนะยางชั้นข้างในเนี่ยฮะยังนุ่มเห็นไหมฮะบางคันพวกนี้ลอกแตกไปหมดแล้วแสดงว่ารถกลุ่มประเภทนั้นเป็นรถที่จอดตากแดดซะบ่อยนะฮะผมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะแผงจิ้งหรีดเห็นไหมฮะชิดขอบกระจกหมดนะครับไม่มีเปิดไม่มีอ้าแม้แต่นิดเดียวนะลูกค้านะฮะแก้มประตูนะฮะแก้มหน้านะครับแก้มหน้ากับฝากระโปรงนะเข้ามุมหมดเลยนะคือรถผมได้มาจริงๆนะคันนี้ผมยังไม่ได้ขัดสีนะเดี๋ยวผมขัดเคลือบน้ำยาให้อีกนะฮะรถก็จะเงานะฮะกิ๊บล็อกกันชนหน้านะครับไฟหน้านะฮะเข้ามุมองศาหมดนะครับลูกค้านะฮะแม็กคือแม็กนี่หล่อเลยนะฮะได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับลูกค้ายางเป็นโอตานิเจแปนด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นปลายปีนะฮะดอกยังเหลือเยอะนะฮะสีนี่ข้อตรงไหนนี่บางเฉียบเลยนะครับ แก้มประตูหน้าขวานะฮะเข้ามุมหมดนะครับเพราะว่าประตูไม่เคยแกะนะฮะผมพยายามจะให้เห็นตำหนินะตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะฮะ นะครับชุดงานคิ้ว นะฮะงานคิ้วเดี๋ยวผมขัดให้นะครับอันนี้อาจจะมีคราบสกปรกบ้างนะฮะผมยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวผมใช้น้ำยาลูบให้นะฮะคราบสกปรกก็จะหายหมดงานโครเมียมก็จะเงาวิ้งเลยนะฮะ นอกนั้นสียังสวยนะครับข้อตรงไหนนี่บางหมดเลยนะฮะนะฮะ นะฮะองศาเสากลางประตูด้านขวานะฮะชายบนยันล่างเข้ามุมหมดนะครับ เพราะประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าประตูไม่เคยแกะนะฮะรถถึงได้มาสภาพแบบนี้นะฮะประตูแน่นทุกบานนะครับ นะฮะองศาประตูหลังขวานะฮะเข้ามุมหมดนะครับ ชายบนยันล่างเลยนะฮะเป๊ะเลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าได้รถที่สภาพค่อนข้างเดิมแล้วก็สมบูรณ์นะลูกค้านะฮะแม็กด้านหลังฝั่งขวาก็ยังใหม่นะฮะยังไร้ร่องรอยนะครับลูกค้า นะครับผมเห็นตำหนินะฮะตำหนิมีตรงนี้นะครับ นี่ครับกันชนหลังนะฮะ มีรอยร้าวอันเนี้ยไม่ยากเลยเจ้าของเดิมอาจจะไปเบียดอะไรมานะครับเห็นรอยเบียดอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำสีให้เลยนะครับ ทำสีให้หนึ่งชิ้นนะฮะอันนี้เป็นรอยค่อนข้างที่เห็นชัดจริงๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับชุดงาน สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี นะครับโลโก้เทียน่าโลโก้นิสสันนะครับชุดงานคิ้วฝากระโปรงท้ายนะฮะยังเงายังสดนะลูกค้านะฮะองศาฝาท้ายเข้ามุมหมดเลยนะฮะเพราะว่าฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับลูกค้า นะฮะเข้ามุมเป๊ะเลยนะครับ นะฮะไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับเนียนมากนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่ดวงยังอยู่ครบหมดนะฮะชุดงานคิ้วท้ายคิ้วซ้ายคิ้วขวายังสวยนะครับ ยังสวยนะฮะไฟใสมากนะบางคันผมได้มาปีศูนย์เก้าเนี่ยไฟจะออกมีลายงาคันนี้ไฟไม่มีลายงาแม้แต่นิดเดียวนะไฟท้ายจะได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วถ้าเป็น Nissan Teana นะลูกค้า option กี่รุ่นกี่รุ่นนะครับเขามาใส่ในเทียน่าทั้งหมดนะฮะดังนั้นนะคนลูกค้าที่ซื้อเทียน่าไปยังไงก็คุ้มนะฮะยังไงคุ้มเหมือนที่ผมแจ้งลูกค้าอยู่เสมอนะฮะว่า เรื่องระยะทางลูกค้าบางคนถามผมมานะคุณเจอยู่ไหนผมบอกว่าอยู่ติวานนท์สี่สิบห้านนทบุรีนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะครับผมมีบริการจัดส่งฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะลูกค้าผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะดังนั้นระยะทางตัดทิ้งเลยนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับลูกค้าหลายท่านเนี่ยซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจเลยนะฮะว่าใช้หลายปีลูกค้าบางคนผมซื้อคันเนี่ยใช้เป็นสิบปีนะเพราะผมแจ้งเสมอนะฮะเงินทองหายากกว่าลูกค้าจะเก็บเงินได้นะครับแล้วมาซื้อได้แต่ละคันนะครับใช้เวลาหลายปีดังนั้นนะซื้อกับเราผมการันตีเลยนะฮะไม่มีผิดหวังนะครับเพราะเราขายรถมาหลายปีแล้วเราเป็นผู้เชี่ยวชาญครับดังนั้นรถทุกคันที่ผมได้มาผมสกรีนคัดก่อนซื้อและก่อนปล่อยจำหน่ายให้ลูกค้าดังนั้นลูกค้าได้ใช้รถดีๆแน่นอนนะฮะแล้วทุกคันเล่มทะเบียนผมโอนให้ฟรีทั้งหมดนะโอนให้ฟรีทั้งหมดนะครับ สีข้อนี่บางเฉียบเลยนะฮะ นะฮะเสากลางประตูหลังนะครับชายบนยาชายล่างนะฮะเข้ามุมหมดนะฮะจะมองแนวตรงหรือแนวข้างนะครับไม่มีเปิดนะครับคิ้วยางสวยทั้งสี่ด้านเลยนะลูกค้าคิ้วยางกับขอบขอบประตูนะชายบนอย่างเงี้ยเงาหมดนะครับ เงาหมดเลยนะครับงานสียังไม่เห็นบุบไม่มีถลอกนะฮะมีแต่กันชนหลังอยู่นะฮะนะฮะเสาประตูกลางนะครับเข้ามุมหมดนะด้านซ้ายนะครับ นะครับเข้ามุมหมดนะฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปจะมี keyless ประตูสองฝั่งนะ keyless คืออะไรเนี่ยจะมีปุ่มเห็นไหมครับ keyless คือกรณีเรากุญแจใส่กระเป๋ากางเกงนะครับแล้วเราจะเปิดปิดรถเนี่ยเราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยถ้ากุญแจอยู่ในรัศมีประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับลูกค้านะฮะเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องมากดที่กุญแจนะครับ สีนี่บางเฉียบเลยนะครับ ชุดงานคิ้วสวยทุกด้านนะครับมีคราบบ้างเดี๋ยวขัดให้นะครับ เดี๋ยวขัดให้ออกหมดนะฮะลูกค้านะฮะ นอกนั้นแก้มหน้าซ้ายยังดูดีนะครับ ยังดูดีนะฮะ นะฮะยังโอเคเลยนะครับ กิ๊บล็อกกันชนหน้าสเกิร์ตต่างๆเข้ามุมหมดนะครับซุ้มล้อข้างในนี่อยู่ครบทุกด้านนะไม่มีหายนะครับซุ้มล้ออยู่ครบทุกด้านอันนี้ยังไม่ได้ล้างแบบละเอียดนะเนี่ยฮะ แค่ล้างภายนอกเราเอามาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ไฟหน้าใสมากนะครับ ไฟหน้าใสมากนะครับชุดงานกระจังหน้าต่างๆยังดูดีนะครับเดี๋ยวขัดอมน้ำยาให้นะครับ นะฮะมีไฟตัดหมอกโรงงานให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะตัว สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี นี่คือท็อปสุดแล้วนะครับ ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ กันชนหน้านี่มีรอยนิดนึงอันนี้เดี๋ยวอาจจะแต้มสีให้นะลูกค้าผมเสียดายสีเดิมนะของกันชนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำให้นะเดี๋ยวผมขัดแล้วก็แต้มสีให้นะครับขัดแต้มสีให้เดี๋ยวผมพามาชมภายในนะกุญแจจะเป็นกุญแจไร้ดอกแบบนี้นะครับเป็นกุญแจเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกนะให้แสงเข้านะลูกค้าขออนุญาตนะครับ นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณเดี๋ยวผมดูไมล์ให้นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสน นะครับถือว่าใช้งานไม่เยอะนะลูกค้านะครับ พวงมาลัยสภาพยังปกตินะฮะเทียน่าเปิดมาภายในนี่จะรู้เลยนะว่าเป็น Nissan Teana เพราะเขาจะออกแบบการปัดเป็นตัด two-tone นะฮะภายในเขาจะทำเป็นลายไม้นะครับคันนี้ option มาเต็มนะลูกค้า option เป็น push start ปุ่มนะฮะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับไม่มีดอกกุญแจเสียบแล้วนะครับสองนะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับสามนะฮะมี cruise control มี multifunction พวงมาลัยระบบล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติสี่นะครับมี navigator นะครับเพราะว่าเป็นจอให้นะครับเป็นจอ navigator นะครับห้านะครับเป็น auto airbag เอ บี เอส แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีสลูปไฟฟ้าให้ด้วยนะฮะลูกค้าสังเกตงานคอนโซลกลางดูนะปุ่มไม่มีถลอกไม่มีลอกนะฮะลายไม้ยังดูดีนะฮะอันนี้จะเป็นหลังคาสลูปนะครับหลังคาสลูปก็สามารถเปิดได้ปกตินะฮะลูกค้า นี่นะครับกดเปิดได้เลยนะครับ นะฮะ เอาเพิ่ม option ในการขับขี่นะลูกค้าเวลาขับฤดูหนาวเนี่ยฮะเปิดเพิ่มบรรยากาศนะครับความสวยงามนะฮะนะฮะเบาะนี่เป็นเบาะหนังเดิมนะฮะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนี่ผมเดี๋ยวผมทำสปาให้นะพวกนี้เดี๋ยวผมทำสปาคราบพวกนี้จะหายหมดนะครับลูกค้าอันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับปุ่มปรับเบาะต่างๆชุดงานพลาสติกยังอยู่ครบนะฮะไม่มีกรอบไม่มีหลุดนะยางกันฝุ่นกันเสียงชายล่างเนี่ยยังอยู่นะเนี่ยฮะบางคันพวกนี้ฉีกขาดไปหมดแล้วนะครับกรอบไปแล้วนะฮะคันนี้สภาพยังดูดีนะครับ สภาพยังโอเคเลยนะครับลูกค้าถือว่าสภาพยังสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูพรมพื้นนะ พรมพื้นผมตีสะอาดเลยนะขนาดยังไม่ได้ฟอกนะฮะ เดี๋ยวฟอกให้จะเงาแล้วก็สดมากกว่านี้อีกนะครับลูกค้า นะครับเงาสดนะครับแผงประตู นะไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับชุดงานเปิดประตูงานชุดโครเมียมต่างๆชุด memory บอร์ดได้สองตำแหน่งนะฮะปรับเปิดกระจกนะฮะโลโก้ไม่มีหลุดไม่มีด่างหายไปไหนนะครับแผงประตูยังดูดีนะตะเข็บเดิมอยู่ครบหมดนะครับอันนี้การันตีตรวจเช็คให้นะครับน็อตประตูไม่เคยแกะนะฮะน็อตประตูไม่เคยแกะอันนี้การันตีงานโครงสร้างให้นะครับ การันตีโครงสร้างนะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคนะฮะลูกค้าเบาะไม่มีแตกไม่มีฉีกนะครับมีริ้วรอยของการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ นะฮะมีรอยย่นรอยอะไรบ้างถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ารถใช้งานนะครับ นอกนั้นยังดูดีนะแต่เบาะไม่มีขาดไม่มีรูนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับแผงประตูชุดลายไม้ต่างๆดูดีหมดนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะแผงประตูไม่มีด่างไม่มีลอกนะ มือเปิดประตูต่างๆนะฮะรอยนิดนึงยังไม่มีเลยนะครับยังใสเลยนะฮะเนี่ยยังใสคลีนเลยนะฮะ ใสคลีนมากนะครับเดี๋ยวดูภายในดูด้านหลังนะ นี่ด้านหลังเป็นยังไงครับสะอาดนะถ้าถามผมนะคือถามผมสภาพเนี่ยผมตีสะอาดนะครับลูกค้าดูแผ่นกันฝุ่นกันเสียงนะ นะฮะไร้ไร้ร่องรอยไร้รอยเปื้อนเลยนะฮะตะเข็บเดิมฝากระโปรงนะฮะอยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะฮะลูกค้านะฮะไม่มีหลุดหายไปไหนน็อตไม่เคยแกะนะ น็อตแก้มต่างๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูข้างในนะครับข้างในก็จะเป็นบล็อกเครื่องมือนะคือมือยางไหลบางคันเนี่ยบล็อกพวกนี้หายไปหมดแล้วอันนี้อยู่ครบทุกตัวเลยนะครับอยู่ครบทุกตัวนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะฮะไม่มีผุนะฮะสภาพดูดีนะครับ ตรงนั้นโอเคหมดนะพวกยางกันฝุ่นกันเสียงเนี่ยยังดูดีหมดนะครับนะฮะพวกยางพวกนี้ยังอยู่ครบนะฮะบางคันพวกนี้ฉีกแตกเปื่อยหมดแล้วนะครับคันนี้ยังสภาพยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ยางไม่มีฉีกนะลูกค้า ด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับแผงประตูใหม่มากนะใหม่เหมือนทุกด้านเลยนะฮะใหม่กริบเลยนะคือใช้คำว่าไร้ตำหนินะฮะ คือคันนี้ภายนอกสีผมตี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะฮะภายในตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคได้เป็นสี two-tone ด้วยนะฮะ เป็นสีเบจครีมบวกกับตัดลายไม้นะลูกค้าคือรถรถถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับ นะฮะถ้าเป็นสีดำจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ ประตูใหม่ทุกด้านเลยนะใหม่จริงๆนะยอมรับเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะ คือรอยรอยน้อยมากนะฮะลูกค้านะฮะดูจากชุดงานคอนโซลต่างๆนะครับ นะฮะปุ่มปรับช่องแอร์ต่างๆไม่มีหลุดหายไปไหนนะโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะปุ่มปรับเครื่องเล่นนะครับปุ่มปรับอ่า multifunction ต่างๆยังไม่มีถลอกไม่มีลอกไม่มีหลุดนะฮะลายไม้ไม่มีแตกแม้แต่นิดเดียวนะก็จะมีรอยย่นของเบาะบ้างนะครับแต่ถือน้อยเดี๋ยวผมทำสปาให้นะเดี๋ยวผมทำสปาชุบน้ำยาให้นะครับรอยย่นก็จะหายไปทั้งหมดนะฮะ งานชุดงานพื้นต่างๆชุดโลโก้เทียน่าต่างๆยังเงานะฮะอันนี้เป็นชุดแต่งนะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะลูกค้า นะครับ แล้วเทียน่าได้มากี่คันก็หมดนะฮะและเป็นรถที่ขับดีมากครับ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะลูกค้าดูสังเกตดูนะชุดห้องเครื่องนะชุดงานพลาสติกต่างๆนะฮะสายไฟนะครับชุดท่อน้ำต่างๆไม่มีกรอบไม่มีแตกนะลูกค้านะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะฉลากสินค้ามอกนะฮะ แผ่นพับต่างๆยังอยู่ครบนะยางกันฝุ่นกันเสียงชายหน้านะฮะยังอยู่ครบนะฮะ นะครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะครับ ทีเดียวติดนะฮะลูกค้า แล้วเครื่องนิ่งมากนะ เครื่องนิ่งไม่พอนะลูกค้าแล้วรถขับดีมากเลยนะขับดีจริงๆนะ Teana นี่คือเป็นรถที่ขับสบายนะครับเป็นรถที่ขับสบายแล้วก็ความนุ่มสมรรถนะดีมากนะวิ่งไกลต่างๆนะฮะ กระปุกพักต่างๆพวกแก้มเดิมหมดนะฮะไม่เคยแกะนะฮะลูกค้าก็เดี๋ยวถ้าผมมีรถดีๆใหม่ๆผมจะมาอัปเดตตลอดนะและผมฝากลูกค้าทุกท่านนะครับเจอรถที่ใช่อยู่กับเราติดต่อเข้ามาเลยนะเพราะว่าผมมีบริการจัดส่งฟรีทุกจังหวัดนะฮะทั่วประเทศไทยรวมถึงการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะลูกค้าเหมือนที่ผมแจ้งไว้นะอย่าไปกังวลเรื่องระยะทางนะครับแล้วอีกอย่างนะฮะกว่าเราจะเก็บเงินได้มันหายากนะครับตังค์ฮะถ้าเจอรถที่ใช่นะครับทักมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจนะลูกค้าขอบคุณจากหัวใจนะครับขอบคุณครับ